สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อนะครับ มาพบกับบ่าวอดิศรแฟมิลี่นะครับ แล้วก็ช่องอดิศรสตอรี่นะครับ ทุกคนนะสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม ก็ภารกิจเช้านี้นะครับ กับพ่อตาลูกเขยบันเทิงศิลป์นะครับ ก็พากันเก็บเม็ดข้าวนะครับ เก็บเม็ดหญ้าออกจากข้าวนะครับทุกคนนะก็พากันนั่งทำมาได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ก็พอดีขึ้นไลฟ์นะครับก็เปิดการมองเห็นช่องให้ผมด้วยละกันนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากชมโฆษณาชมคลิปย้อนหลังนะครับ ให้แอดอดิศรด้วยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการ กลับมาทำช่องนะครับนะหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับคลิปกับเด้งนะครับเนาะใครคลิปไม่เด้งก็ กดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับ พิมพ์หาเลยนะครับ ค้นหาเลยนะฮะพิมพ์ค้นหาเอานะครับ หลังจากที่เรากดไลค์ไปสักพักหนึ่งสักวันสองวันมันก็จะเริ่มเด้งนะครับ ทุกคนเนาะ นะก็กำลังคัดแยกนะครับ ข้างนอกก็จะจะได้ยินเสียงเครื่องซักผ้านะ ก็มานั่งเฝ้าเครื่องซักผ้าด้วยทำงานไปด้วยนะครับ กับพ่อตานะพ่อตาก็กำลังทำหมากขมิ้นกันนะครับนะ พาเพื่อนออกกำลังกายครับนะ พาพ่อตาออกกำลังกายด้วยการ ทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับ พอให้แบบ เขาเรียกอะไรนะ มีกิจกรรมทำเนาะจะได้บ่เครียดนะครับนะจะได้ไม่เครียด มีกิจกรรมทำนะครับ ผู้สูงอายุนะครับ ใครมีผู้สูงอายุอยู่บ้านเนาะก็หากิจกรรมนะครับ ให้เพื่อนเฮ็ดเล็กๆน้อยๆครับ ก็เป็นการผ่อนคลายครับ ฟังเพลงไปนำเหตุงานไปนำมันมันก็มีความสุขเพลินๆไปครับ ทุกคน นะ ก็ใครที่มี อ่าเขาเรียกอะไรผู้รักผู้ใหญ่ในบ้านเนาะบางทีเพื่อนเคยเห็นนั่นเห็นนี่แต่ว่าด้วยสุขภาพร่างกายบางทีทำไม่ได้นะครับบางทีอาจจะเป็นลมวิงเป็นวิงเวียนศีรษะอะไรประมาณนี้นะครับ จากคนที่แข็งแรงก็บางทีก็เมื่อเจ็บป่วยมามันก็ต้องลดกิจกรรมลงนะครับ แต่ว่าไม่ให้ทำเลยก็ไม่ใช่นะ ก็ทำได้เล็กๆน้อยๆนะครับ เอาตามที่ เหมาะสมนะครับกับแต่ละท่านเนาะใครที่ต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเนาะก็นั่นแหละครับ ทำไปนะครับ เป็นลูกเป็นหลานเนาะนะครับนะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นอยู่นะครับนะคนเรามันมีบุญสัมพันธ์ต่อกันครับ มันมาเกิดมาเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องนะครับ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ มันมี บุญกรรมนำแต่งนะครับ ได้มาพบมาพ่อมาเจอกันนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ในโลกใบนี้นะครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่า เราจะ ตุยวันไหนนะครับปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ตื่นมายังมีลมหายใจก็ให้ทุกคนทำบุญนะครับ ชวน เอฟ ซี ทำบุญอยู่เป็นประจำนะครับนะเมื่อ เราหมดบุญหมดกรรมจากโลกใบนี้ล้มหายตายจากกันไปก็จะได้เออ ก็ถือว่าตัวเองได้สร้างบุญสร้างบารมีมาพอสมควรแล้วนะครับนะ ใครสิไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ก็แล้วแต่บุญตกรรมครับใครอยากใครอยากเป็นเทวดานางฟ้าก็เฮ็ดบุญหลายๆเด้อนะครับหรือใครที่เออท่านยังไม่อยากไปเป็นนางฟ้าเทวดาอยากอยากกลับมาเป็น มนุษย์อีกก็เฮ็ดบุญหลายๆครับนะก็ มาสุดท้ายก็มาเป็นคนในครอบครัวนั่นแหละครับนะเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลน <laughs> นะครับแต่สังเกตว่าบางบ้านครับบอกว่าเอออันลูกหลาน เพื่อนมีลูกมีเต้าเนี่ยบางทีบอกว่าเออเป็นผู้เฒ่ามาเกิดนะครับนะ ก็ สังเกตง่ายๆนะครับ ว่าเออเด็กคนไหนที่แบบ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องตัวเองแบบล่วงลับไปแล้วแล้วมาเกิดเป็นลูกเป็นหลานก็สังเกตง่ายๆทุกคนในบ้านเขาก็จะรู้กันเช่น มีปานมีตรงนั้นตรงนี้นะครับมันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะถ้าใครสังเกตดีๆนะ ถ้าใครสังเกตดีๆมันจะมีสัญลักษณ์ติดตัวมานะครับ อาจจะอยู่ในร่มผ้านะครับนะ ของผมนี่ก็ ก็มีสัญลักษณ์มาอยู่อันนึงว่าเคยถูกมีดเสียบหลังนะครับนะ ไอสมัยนึงผมโดนเขาฆ่าตายนะเขาเขาเสียบหลังนะครับ แล้วก็ตายอยู่กลางป่านะครับที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละ ผู้สาวเก่าเป็นข่าทิมนะครับ <laughs> เซาสู้หลาย สวัสดีพี่เล็กด้วยนะครับนะ อดีตชาติเจ้าสู้หลายนะครับ ก็เลยถูกผู้สาว ข่าทิมนะครับข่าหมกป่า <laughs> สวัสดียามเช้าด้วยนะครับนะก็ปัจจุบันก็จะมีรอยแผลเป็นอยู่บริเวณซี่โครงหลังนะครับ ก็ อโหสิกรรมครับอโหสิกรรมเฮาเป็นคนเฮ็ดใส่เพิ่นก่อน เฮา เป็นคนสร้างเวรสร้างกรรมก่อนเฮากะ ต้องรับผลกรรมนั้นครับ ก็ยังโชคดีนะได้มาเกิดเป็นคนเนาะชาตินี้เนาะ <laughs> ถึงจะ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เอ่อเป็นคนที่ ตั้งแต่เกิดมาคือไม่สมสมหวังกับความรักเลยนะพี่เล็กนะเป็นตั้งแต่เกิดมาคือจีบไผกับติดเลยนะครับจน สามสิบห้าปีจังได้มาพ่อคุณครูนะครับนะ เพราะว่าจีบไผกระโดนเขาหลอกเขาลวงเขาต้มเขาตุนเมดครับ มันเป็นทางสั้นเลยครับมันเป็นกรรมเก่า เป็นกรรมเก่าของอดิศร กว่าชีวิตเคาะวิตโศกมาได้นะครับอืม กำลังเก็บเม็ดหญ้านะจ๊ะทุกคนนะฮะ ใครเชื่อ ใครเชื่อทำดีได้ดีก็ ก็ฟังไว้นะครับใครไม่เชื่อก็ถือว่าเป็นบันเทิงเพื่อความบันเทิงละกันนะครับนะก็แล้วแต่ แล้วแต่แต่ละคนนะครับใครที่เปิดใจยอมรับว่าเออ เวรกรรมมีจริงนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับถ้าท่านเชื่อ ก็มีครับถ้าท่านไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ ฟังเพื่อความบันเทิงเอาละกันนะฮะ ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับทักทายทั้งสองช่องนะครับ เป็นไงบ้างพี่เล็กวันนี้งานเยอะไหม สำหรับไลฟ์นี้ก็ไลฟ์ไม่นานนะครับยี่สิบนาทีก็พอนะครับ ไลฟ์แค่ยี่สิบนาทีก็พอ อดิศรไม่ขออะไรมากมายครับ ทำงานไปด้วยไลฟ์ไปด้วยพอได้มีคลิปลงช่องครับพี่เล็ก ช่วงนี้พอได้ไปข้างนอกครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหน ก็ทำงานบ้านนี่แหละพี่ เป็นไงพี่เล็กฝันดีไหมได้เลขตัวไหนก็ทักมาบอกกันด้วยนะ เดี๋ยวพุละใกล้ๆมือละเดี๋ยวสิถาม คุณตาสุภาพนะครับ คุณคุณตาสุภาพนี่ แม่นนะครับแม่น นะครับ เป็นพ่อตาอดิศรนี่แหละนะครับเราแม่นเถอะเด้อนะครับเราถือกันกับเจ้าที่บ้านผมนะครับ บอกเลขคือตรงๆเลยบ่ต้องกลับเลยพี่เล็กเอ้ย <laughs> เพื่อเพื่อรอบหน้าเพื่อ มีโชคมีลาภเนาะที่ให้เพิ่นซื้ออัน ลอตเตอรี่ไว้อยู่ครับพ่อเฒ่า เพื่อเราได้ เลขใหญ่รางวัลใหญ่เราสิได้ จะได้ใช้เงิน สร้างความสุขให้กับตัวเองนะครับ ซื้อของอร่อยอร่อยมากินนะครับหรือว่า ซื้อรถคันใหม่เนาะหรือว่าสร้างบ้านนะครับ หรือสร้างบ้านอาจจะมาปลูกบ้านแถวบ้านแอดอดิศรก็ได้นะเผื่อพ่อเฒ่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับวันนี้ได้ล่ะ นะครับ คนมีบุญเนาะ สวัสดีแอดบีมด้วยจ้าขอบคุณจากแอดบีมมากดไลค์ให้นะมาทักทายขอบคุณครับ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อน <laughs> ตอนนี้แย่เลยหวัดกินโอ้ยผมก็เปลี่ยนพี่เล็กเมื่อเช้านี้ผมก็ รู้สึกอาการไม่ค่อยดีอยู่ผมไปงานขาวดำเมื่อวันก่อนนะเนาะขี่รถมาเหนื่อยมากเลยแทบไม่อยากลุกจากที่นอนเลยเมื่อวาน แต่ก็ต้องไปช่วยแม่ขายของนะเมื่อวานแม่ขายของอยู่โรงเรียนมัธยมแถวบ้าน แม่ขายส้มตำส้มตำข้าวเหนียวไก่ทอด นะครับ ลูกชิ้นนึ่ง อืมก็ไปช่วยแม่ขายของนะครับกับข้าวอาหารก็ตั้งแต่หนึ่งบาทจนถึงสิบบาทส้มตำก็สั่งได้ครับยี่สิบบาทขึ้นไป แต่ว่าก็มีที่ขายเป็นแบบใส่แก้วขายแก้วละห้าบาทสิบบาทก็มีครับเด็กน้อยเขาชอบ เด็กน้อยสมัยใหม่เขาไม่ค่อยใส่ใส่จานเขากินใส่ถ้วย ถ้วยแก้วพลาสติกอะครับเล็กๆห้าบาทสิบบาทไปนั่งกิน มันสะดวกเขาแต่บางคนเขาไม่รีบเขาก็กินใส่จานนะครับ ยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทหกสิบบาทก็สั่งได้ครับแล้วแต่ลูกค้าอันนั้นคือตำแบบตำใหม่เลย ว่ามันก็ไปช่วยแม่ขายของนั่นแหละ ก็ แม่ก็จ่ายค่าแรงมาหนึ่งร้อยบาทนะครับก็เลยเมื่อเช้าก็เลยเอาเงินร้อยบาทนะไปซื้อของมาใส่บาตร ที่เห็น F ที่ เอฟ ซี เห็นใส่ใส่บาตรเมื่อเช้านี้นะครับนะยังไม่ได้ปล่อยคลิปลงแต่ว่าไลฟ์สดลงไปแล้ว นะก็เอาเงินร้อยบาทแม่นะแม่ไปช่วยแม่ขายของแม่จ้างไว้ <laughs> ก็เอาเงินร้อยบาทไปซื้อกับข้าวแล้วก็มาใส่บาตรเมื่อเช้านะครับทุกคนนะ ก็เอาบุญต่อบุญนะครับ <laughs> บุญต่อบุญสร้างบุญบารมีต่อไปนะ สบายดี <laughs> ฝนตกเนี่ยผมเป็นหวัดเนี่ยแอดบีมดูแลสุขภาพด้วยนะอยุธยาฝนน่าจะตก ตกนานตกน่าจะตกบ่อยกว่าสกลเนาะเห็น ช่วงนั้นบอกว่าอยุธยาฝนตก เนี่ยสกลเนี่ยกับช่วงนี้ก็ตกบ่อยนะ ตกเช้าตกเย็น กลางวันก็ตกก็มีครับเนี่ยผมซักผ้าได้ถังหนึ่งละ เสื้อผ้าตัวเองผมจะแยกซักนะครับ เสื้อผ้าของผมเสื้อผ้าผ้าสีซักรวมกันหนึ่งถังแล้วก็เสื้อขาวเสื้อขาวเนี่ยมันจะมีเสื้อที่ผมใส่ทุกวันพระแล้วก็ใส่เล่นอ่ะผมก็จะซักมือเอาเพราะว่าจะรอเครื่องมันช้า ก็ซักมือเอาประมาณนิดหน่อยแล้วก็ตอนนี้กำลังซักเสื้อพ่อตา ของพ่อตาก็ต้องแยกซักนะซักรวมกันไม่ได้เพราะว่าแกกินยาแล้วมันเหม็น เหม็นยาออกมาจากตัว กินยาโรงพยาบาลนะกินมากๆก็มันมีผลอยู่นะครับมีผลอยู่แต่ก็ต้องกินนะครับแม่บอกพ่อตา มีผลแต่ก็ต้องกินครับไม่งั้นจะตุยนะครับต้องต้องดูแลสุขภาพอยากอยู่กับลูกกับหลานเฮงๆก็ต้องกินนะครับ พ่อตานี่เป็นความดันนะครับเป็นความดัน ประมาณร้อยเจ็ดสิบนี่แหละพี่ <laughs> ความดันสูงมากนะแต่เราบ่เป็นอย่างไรเราแข็งแรง เป็นคนที่ความดันสูงแต่ว่าบ่ได้เป็น เวียนหกเวียนหัวไม่ปกตินะครับเป็นความดันสูงเฉยๆแต่ร่างกายแข็งแรงครับ เดี๋ยวผมไปตักเอาข้าวอีก ยังไม่ได้กินกาแฟเลยวันนี้นะมาขี้หมูก่อนนะครับ แต่นุ้ยมากวนต้องไปล็อกประตู ว่าจะเก็บอันแนวแนวข้างนอกอยู่ เก็บไว้บางทีแบบไอ้นุ้ยมันชอบมามุดเวลาออกไปข้างนอกมุดเข้ามา อ่า สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนเด้ออันนี้กำลังเก็บอันนี้ผมทำได้สองสองกะละมังแล้วคือกะละมังนี้เทใส่นี้ได้สองครั้งละสีฟ้านะครับ ตัวที่เสร็จแล้วก็จะเอาใส่กระสอบนะครับเมื่อวานทำได้กระสอบหนึ่งกับพ่อตาไอ้สามวันเนาะตั้งแต่สีข้าวมาตั้งแต่วัน วันเสาร์วันอาทิตย์ ก็พากันทำสามประมาณสามสี่วันนะสามวันจันทร์อังคารพุธเนาะวันนี้วันพฤหัสวันนี้นะอีกกระสอบหนึ่งคือขึ้นกระสอบที่สอง ก็เนี่ยนะครับทำ ทำไปเรื่อยๆประมาณถึง ถึงสิบเอ็ดโมงก็พอครับ คือหากิจกรรมทำเล็กๆน้อยๆเฉยๆนะครับไม่ได้เร่งไม่ได้รีบข้าวตอนนี้ยังพอมีอยู่ก็ไม่ได้รีบอะไรแต่ว่าทำพากันทำ หากิจกรรมทำนะครับ น่าจะถึงที่ทำงานกันหมดแล้วเนาะแอดบีมเนาะงานเยอะไหมน้องบีม ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับนะทั้ง ทั้งพี่เล็กทั้งน้องบีมนะครับที่สละเวลาเข้ามาทักทายนะครับนิดนึงนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะ ขอบคุณคุณสำราญด้วยนะครับสวัสดียามเช้าครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้แล้วก็มาชมย้อนหลังให้นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับนะฮะก็ทำงานเล็กๆน้อยๆพอได้ออกกำลังกายครับทุกคน นะ ก็ข้าวเราไม่ได้ซื้อนะครับเราไม่ได้ซื้อข้าวกินฉะนั้นการที่เราปลูกข้าวเองมันก็จะเป็นแบบนี้ละเม็ดหญ้านะครับ โอ้โห ผมอัพคลิปไว้ป่านนี้ยังไม่ถึงครึ่งนึงเลยเดี๋ยว Wi-Fi มันไม่ถึงอ่ะ ต้องเอามาใกล้ๆตรงนี้ ผมก็ว่ายังไม่ถึง Wi-Fi บ่ถึง ต้องวางไว้อันข้างนอกตรงห้องครัว Wi-Fi มัน มันมาไม่ค่อยถึงนะครับ Wi-Fi อยู่ในตัวบ้าน ไม่แน่ในอนาคตอาจจะต้องเอาเราเตอร์ตัวหนึ่งมาติดตรงแถวๆตรงข้างนอกเนี่ยเพราะว่า หลังบ้านเนี่ยเดินไปรดน้ำต้นไม้นี่คือดู YouTube ไม่ได้นะครับเน็ตไม่ถึงสวนอยู่หลังบ้านที่ปลูกต้นขนุนนะไม่ถึง ไม่ถึง Wi-Fi ไม่ถึงหน้าบ้านที่ไปนั่งเล่นได้ก็ซื้อเราเตอร์มาต่อไปเองอันนั้นถึงได้นะครับ หน้าบ้านนี่เราเตอร์ ตัวตัวที่อยู่ตรงหน้าบ้านนะ ตัวหนึ่ง ซื้อมาเอง ซื้อสายเอง แล้วก็ให้น้องชายมามาเจาะให้นะครับเจาะ เจาะรูออกจากตัวบ้าน ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ๆนะครับแม่ๆทุกคนนะครับ ก็อีกห้านาที เราเอาแค่ยี่สิบนาทีพอนะครับมีคำถามอะไรถามได้นะทุกคนนะ คุณครูก็สบายดีนะครับ ช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะครับก็วุ่นๆนิดนึงนะครับ เขามาตรวจโรงเรียนแต่ก็ผ่านไปด้วยได้ด้วยดีจ้านะครับ ผ่านไปได้ด้วยดี ปีหน้าสงสัยสิหาเงินซื้อข้าวพ่อเฒ่านะครับ อาจจะหาเงินซื้อข้าวพ่อตาสุภาพนะครับเอามาเห็ดพันธุ์ข้าวใหม่ <laughs> อยากเปลี่ยนพันธุ์ข้าว เห็นข้าวพ่อเฒ่าแล้วเม็ดมันงามมันสวยมันกินแซ่บนะครับทุกคนเป็นข้าวข้าวเหนียวภูพานหรือว่าแถวเฮาบ่แน่ใจว่าเขาไปซื้ออยู่ไสนะครับถ้าซื้อแถวเฮาได้ก็ซื้อแถวนี้เพราะว่ามันไกลนะครับเพราะถ้าสิไปบ้านพ่อเฒ่าครับ แต่ถ้าแต่ถ้าแถวเนี้ยมีก็ไม่รู้ว่าเขาขายที่ไหนหรือว่าต้องเข้าไปที่ศูนย์ภูพานหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าขึ้นไปภูพานก็ก็อยู่ใกล้ๆสกลเนี่ยนะครับ ข้าวเหนียวภูพาน นะครับ ใครมี มีญาติพี่น้องนะครับก็แนะนำบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ สอบถามไปก่อนนะครับมีงบสั่งเปลี่ยนนะครับปีหน้าคุณละ เพื่อไปเอาพันธุ์ข้าวเพิ่นมาหว่านนะครับเปลี่ยนข้าว มันจะได้เม็ดใหญ่ๆเวลาขายมันจะได้ได้เงินนะครับข้าวก็เท่า เม็ดใหญ่หนัก ตอนไปเอามากินนะครับหนึ่งคือ ข้าวปริมาณเท่ากันหนึ่งกระสอบสีแล้วครึ่งกระสอบหนักมาก โอ้ผม ผมยกขึ้นรถนะโอ้ยข้าวยังมันคือนักแท้ว่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเม็ดมันสิใหญ่ป่านนี้นะครับมันเหมือนเม็ดข้าวที่ ที่เขาขายในใน ในร้านสะดวกซื้อครับเม็ดแบบนั้นเลยนะครับ เม็ดใหญ่ๆ ข้าวเหนียวเม็ดใหญ่เหมือนข้าวเจ้า ถ้าเขาได้พันธุ์ข้าวใหม่แล้วก็ข้าวก็อาจจะเป็นราคาน้ำหนักมากขึ้น เวลาขายก็จะได้เงิน นะครับอันนี้เม็ดเล็ก นะครับดูแลปลูกอะไรก็เหมือนกันปุ๋ยก็ ก็ใส่ตลอดแต่ว่ามันเม็ดเล็กมันเป็นพันธุ์ข้าวเก่าแล้วนะครับหลายปีแล้วก็ได้เปลี่ยนพันธุ์ นะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ระหว่างปั่นแห้งแน่เลยครับได้ยินเสียง ปั่นอย่างเดียวไม่มีน้ำละ ก็น่าจะใกล้จะได้ตากผ้าแล้วนะก็พอดีครบยี่สิบนาทีพอดีผมว่าก็น่าจะได้ไปตากผ้า วันนี้ขอให้แดดออกเร็วๆเสื้อผ้าจะได้แห้ง ปกติตอนเช้านี่ ถ้าแดดออกเร็วประมาณ สิบโมงนี่เสื้อผ้าจะแห้งแล้วนะครับประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงนี่ก็แห้งแล้วแต่ว่าปกติผมก็จะตากปล่อยตากไปเรื่อยๆจนนู่นแหละบ่ายโมงค่อยเก็บนะครับถ้ามันไม่แห้งก็บ่ายสองนะครับ เสื้อผ้า ถ้าแดดดีๆนี่ตากไม่นานครับ ก็ฝนตกก็ดีครับผมก็สบายไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ประหยัดค่าน้ำประปาไปได้เยอะเลยพี่เล็ก นะฮะแต่ก็ นั่นแหละ ได้อย่างเสียอย่างหนึ่งนะ ดีที่ฝนตกก็ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำนะครับแต่ว่าการที่เราใครที่ต้อง ซักผ้าตากผ้าก็จะลำบากหน่อยเสื้อผ้าถ้า ถ้าเป็นทางภาคใต้อ่ะฝนแปดแดดสี่ใช่ไหม โห ฝนแปดแดดสี่คุณคิดว่าเสื้อผ้ามันจะแห้งตอนไหน คือมันมันตกทั้งวันน่ะคิดว่า จาก เพื่อนคุณครูที่มาบ้านนะครับ เพื่อนอยู่สตูลเพื่อนบอกว่าฝนแปดแดดสีเพื่อนว่า โอ้เฮานี่แค่ตกวันหนึ่งเขาก็ลำบากแล้วพี่น้องอันนี้ ตกเป็นเดือนน่ะ ก็ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกภาคนะครับรวมถึงพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะครับนะ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามช่องนะครับก็สุขกายสบายดีทุกคนนะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกับใครนะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสุขกายสบายดีพี่น้องทุกคนเด้อนะครับขอให้มีโชคมีลาภนะครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณพี่เล็กขอบคุณแอดบีมครับ ขอบคุณคุณสำราญนะครับ อ่ะก็บรรเลง